ปามาแอ่วน้ำตกแม่ยะ เอารถจอดตี้ด่านนั้น ตี้เปิ้นขายของนะ แล้วเฮาเตียวเข้าไปแหมประมาณ 500 เมตร ได้ยินเจ้าหน้าตี้เปิ้นว่านะ ต๋อนนี้เฮามานี่ก็เกือบจะ 6 โมงละ เปิ้นอนุญาตหื้ออยู่เถิง 6 โมงแล้วก็หื้อออกไป เจ้าหน้าตี้เปิ้นหื้อเข้ามาได้เนาะ น่าจะบ่มีใผอยู่ละ เพราะว่าเฮาไปหลายตี้แล้ว เฮามาตี้นี่ค่ำไปหน่อย ต๋อนนี้เฮาก็เตียวเข้ามาผ่อบรรยากาศน้ำตกแม่ยะว่าน้ำยังนักอยู่ก่อ เดือนเมษา ต๋อนนี้เดือนเมษา ปู๊นหันไก๋ๆ ว่าน้ำตก หันไก๋ๆ เตียวเข้าไปหัน สองข้างตางนี่ก็จะเป๋นต้นไม้ ต้นไม้ไร่ ต้นไม้ ไม้อะ ไม้ไร่ ไม้ซางเงี้ย เนี่ย สองข้างตาง บ่มีร่องรอยของไฟป่าด้วยนะ เปิ้นเข้มงวดเรื่องไฟป่า นี่ ตังลุ่มมันจะเป๋นน้ำ น้ำของน้ำตกแม่ยะเนี่ย บ่แน่ใจ๋ว่าน้ำยังมีนักอยู่ก่อ เมษาเนี่ย ผ่อกั๋นสดๆ เลย ทีมงานเฮามีปู๊นสามคน ล่วงหน้าไปก่อน ก็คาดว่าจะใจ๊เวลาแอ่วนี่ก็ประมาณสัก 10 นาทีหรือว่า 5 นาทีนี่ก็น่าจะปอแล้วนะ มาถ่ายรูปมาผ่อ ผ่อความงดงามของน้ำตกแม่ยะ นี่เปิ้นบ่อนุญาตหื้อเอารถเข้ามานะ เอารถจอดตี้นอก ลำห้วยแล้งนะ ลำห้วยนี่บ่มีน้ำเนาะ ลำห้วยแห้งๆ ร่องรอยของน้ำป่า นี่ก็จะเป๋นตี้พัก เป๋น เป๋นตี้นั่งระหว่างตี้เฮาเตียวขึ้นไป ถือว่าเป๋นก๋านออกก๋ำลังก๋ายเลยนะ เตียวขึ้นมาผ่อน้ำตกแม่ยะน่ะ คนตี้เข่าบ่ดี หรือว่าคนตี้อายุนักนี่ก็ต้องกึ๊ดหนักละว่าจะเตียวขึ้นมาได้ก่อ เพราะมันไก๋ แล้วก็ขึ้นเนินไป ขึ้นดอยไป ป้ายนี่น้ำตกแม่ยะ 400 เมตรว่ะ ระหว่างตี้เฮาเตียวไปนี่ เฮาจะได้ยินเสียงจั๊กจั่นฮ้องเต็มป่าเลย แล้วก็ได้ยินเสียงน้ำตกดังมาจากตังหน้าเฮาน่ะ ต้นไม้นั่นงามขนาดนะ เขียวเลี่ยมๆ ออกกำลังกายได้ดีเหมือนกั๋น อิด น้ำตกแม่ยะ 300 เมตร ใก้ความจริงเข้ามาละ ระหว่างตี้เตียวเข้าไปนี่ เฮาจะได้ยินเสียงน้ำตกเริ่มดังเข้ามาตี้ แต่นี่ก็จะหันว่าต้นไม้เขียวเลย ใก้ๆ นี่นะ เริ่มเย็น บรรยากาศร่มรื่น ช่วงเมษานี่ บ่แน่ใจ๋ว่าน้ำนักนะ ผ่อตังลุ่ม น้ำตกลงโขดหินนะ เป๋นจั๊นๆ นี่เป๋นน้ำตกแม่ยะ มีความงดงามอยู่นะ เนี่ย ก็ถือว่ายังงามอยู่ จะมีตี้นั่ง ตี้พัก ไปต่อ ตังหน้านี่เป๋นบ้านพักเจ้าหน้าตี้เปิ้น น้ำตกเป็นของท่าน หน้าที่บริการคืองานของเรา ป่าไม้คือเพื่อนชีวิต อันนี้จะเป๋นน้ำตกแห้งๆ นะ มีน้ำ อันนี้เป๋นหน่วยตี้พักน้ำตกแม่ยะ นี่เป๋นบ้านพักสามหลัง ตี้นี่ก็จะเป๋นไอ้แผนผังแผนที่ ไป เออ นี่ชมน้ำตก 200 เมตร ลงนี่เลย น้ำตกแม่ยะ น้ำลึก 2 เมตร สถานการณ์น้ำปกติ ปกติเข้าไปได้เนาะ เตียวเข้าไป นี่จะเป๋นทางเดินน้อยๆ นะ นี่ ตังบนมันจะเป๋นห้องน้ำ แล้วก็เป๋นบ้านพักเจ้าหน้าตี้เปิ้น จะเป๋นทางเดินไป เดี๋ยวเฮาไปผ่อความงดงามของน้ำตกตวยกั๋น ว่าจะมีความงดงามสักมอกใด มันจะเป๋นหินนะ ก๋านเตียวตี้ ตางเตียวนี่ต้องระวังหน่อย มันจะเป๋นหิน เนี่ย ต้องระวังหน่อย ไป ขึ้นสะพาน สะพานน้อยๆ เนี่ย สะพานไม้ สะพานไม้ อันนี้ไปทางไหนต่อ ทางนี้บอก อันนั้นไม้ตะเคียนแน่เลย ต้นนั้นน่ะไม้ตะเคียน มีชุด ไปทางใดดี ซ้ายขวา ไปทางใดดี อ๋อ น้ำตกตี้ขึ้นจื้อว่างาม งามแหมน้ำตกนึ่ง นอกจากน้ำตกทีลอซูเนาะ แล้วก็จะมีน้ำตกแม่ยะ เอาลองมาเส้นนี้ เอาลองมาเส้นแยกซ้ายมาทางนี้ น่าจะไปได้หลายตี้ มาตางนี้ก็ได้เหมือนกั๋น จะมีหินนะ ขนาดเป็นหิน โขดหินนะ ก๋านเตียวนี่ต้องระวังนะ ระวังล้ม ระวังสะดุดกับไอ้ก้อนหินนะ ข้ามสะพานน้อยๆ ไปหั้น เดี๋ยวเฮาจะได้หันความงดงามของน้ำตกด้วยกั๋น ว่าจะงามสักหม่องใด 10 คะแนนนี่จะได้สักกี่คะแนน เดี๋ยวไปผ่อด้วยกั๋น ใก้ละ ใก้จะเถิงละ เสียงน้ำตกดังกึกก้องอยู่ตางหน้า ตางหน้านะตี้เฮาหันนะ น้ำตกแม่ยะ เอามาตางนี้ดีกว่า เอามาตางนี้ น้ำช่วงนี้ก็ถือว่า โอ้ ถือว่ายังบ่นักสักเต้าใดนะ เฮามาผ่อความงดงามของน้ำตกแม่ยะด้วยกั๋น เสียงดังกึกก้องเลย อันนี้ 10 คะแนนนี่ 10 คะแนนนี่ หื้อ 7 คะแนน อันนี้นี่ถามว่าเล่นน้ำได้ก่อ น่าจะเล่นตี้ตื้นๆ นี่ได้นะ น่าจะเล่นกั๋นตี้นี่ได้ ตี้ตื้นๆ นะ โอ้ เตียวไปผ่อใก้ๆ ละ เย็นก่อ โอ้ อันนี้หน่วยอย่างนี้ เดี๋ยวไปผ่อต้นมันนะ นี่น่าจะหน่วยบ่าเดื่อนะ บ่าเดื่อป่า ตี้ออกใก้ๆ กับน้ำตก เดี๋ยวเราไปผ่อต้น น้ำบางช่วงบางตี้ก็แห้ง อย่างฝั่งซ้ายตี้เฮาหันเนี่ย อันนี้จะแห้ง แล้วมันจะไปไหลค่อนไปอยู่ตางขวา มันข้ามไปได้ก่อ สูง แว่น มีคนลืมแว่นไว้ แว่นสายตา มาแอ่วลืมแว่นไว้ แว่นของใครนะ นี่ถ้าเล่นน้ำนี่ก็น่าจะเล่นแถวๆ นี้ได้ ตี้มันตกจั๊นสุดท้ายเนี่ย ระหว่างนี้เฮาเตียวเข้ามาได้นะ เตียวต๋ามโขดหินนี่ก็เตียวง่ายอยู่ ถ้าเล่นกั๋นนี่ก็น่าจะได้อยู่ ไปนั่งกั๋นพื้นไปหินนี่นะ ได้อยู่ นักท่องเที่ยวก็พยายามนะ พยายามจะเตียวขึ้นไปถึงบนๆ เนี่ย แต่บนขึ้นไปบ่ได้นะ มันสูง 10 คะแนน หื้อสัก 7 คะแนน ช่วงตี้เมษานะ ช่วงตี้มาแอ่วนี่เมษา ขึ้นไปมันน่าจะได้ละ เอาลองไปทางพุ้น อันนี้ก่อน นี่ต้องลงน้ำ อันนี้เหมือนถ้ำเลย ตัวนั้น เหมือนถ้ำเข้าไปอะ พยายามจะไปทางพุ้นน่าจะได้บ่ได้ เดี๋ยวลองดูก่อน มันจะไปได้อยู่ น้ำเย็นก่อน ลองดูก่อน น้ำเย็นขนาดเลย น้ำเย็นขนาด น้ำเย็น โอ้ เขียดก็มี เขียด เยอะเลย นี่มาจุดที่นี้ มันเป็นชั้นๆ ลงมานะ น้ำตกที่มีความงดงาม น่าจะของเชียงใหม่แน่ๆ นี่น่าจะเป็นอันดับ 1 อะ สูง ตกลงมาเป็นชั้นๆ นะ มาแต่ก่อนตั้งแต่น้ำนักขนาด เดี๋ยวนี้น้ำมันลดลง
ถ้าเป็นนั่งขึ้นได้เนาะ
มันแห้งขนาดนั้นน้ำตกอะ แล้วอย่างเฮามา เฮามาอาบน้ำไปได้ยังไง เฮาต้องอาบจ้ะ
แม่ สบายอะ ถ่ายแล้วเดี๋ยวส่งกำเนิดน้ำตกแบบเนี้ย เอาแบบนี้เลย
มีนี่เลย มีนี่เลย
เออ ส่งให้บุญแล้วบอกว่าส่งครับ